สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวันใหม่ของเดือน ก็หวังว่าทุกคนจะมีอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นในชีวิตที่ได้เจอเจอกันในวันนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งนี้จะดีหรือไม่ดีนั้นก็อยู่ที่คำพยากรณ์ที่จะได้รับไปในวันนี้ เราก็ไม่สามารถตัดสินใจได้จนกว่า ไพ่มันจะเปิดออกมานะครับ มา เรามาเริ่มกันดีกว่า อ้อ ก็บอกกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่า จะมีวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ ที่เป็น รายการทายกันวันต่อวันนะครับ ส่วน หลังจากนั้นเราก็จะหยุดไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าเราจะแทนด้วยการพยากรณ์วันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด น่า จริงๆน่าจะเป็นสองช่วง น่าจะเป็นวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของแต่ละราศีก่อนนะครับ เราจะได้เตรียมตัวกันให้ทันว่า เออ ครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยา เราควรจะทำอะไร และครึ่งเดือนหลัง เราก็ควรจะทำอะไร ก็เราจะได้วางแผนเป็นเรื่องใหญ่ๆไว้หน่อย ส่วนเรื่องที่มันเป็นเรื่องวันต่อวัน เรื่องทายรายวันเนี่ย มันจะเล็กน้อยลงมาสักนิดหนึ่ง ถ้าหากว่า เรามีโอกาส เราก็ถึงจะมาทายกันวันต่อวันนะครับ แต่เรื่องไหนที่สำคัญกว่า ก็จะถูกยกมาก่อนนั่นเองนะครับ มา ถ้าหากเราเข้าใจกันแล้ว เราพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันดีกว่าเนาะ เรามาเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อนนะครับ สิ่งที่คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเจอนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความลุ่มหลง ความลุ่มหลงเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตราย ความอันตรายของมันไม่ได้แปลว่ามันจะส่งผลร้ายเสมอไป ความลุ่มหลงนั้นทำให้เรา ทำสิ่งสิ่งหนึ่งได้เกินศักยภาพของเราหรือเกินความคาดหมายของเราไปมาก แต่แน่นอนว่ามันสำคัญกว่าตรงที่ เราเลือกที่จะทำอะไรนั่นเอง ถ้าหากทำสิ่งดีก็จะดีสุดตัว ถ้าหากทำสิ่งที่ผิดก็จะผิดไปจน สุดลิ่มทิ่มประตู หรือผิดไปจนกว่าจะจนตรอกเลยนั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันจันทร์กันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันจันทร์จะเจอนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง การควบคุมจิตใจตัวเอง ทำไมเราถึงจะต้องมาเตือนเรื่องเหล่านี้กันในวันนี้ เพราะว่าการควบคุมอารมณ์หรือจิตใจตัวเองนั้น มันเป็นภาพลักษณ์ระหว่างเราและคนที่มองเราอยู่ ถ้าหากเราควบคุมจิตใจตัวเองเป็นคนมีสติในเหตุการณ์ต่างๆ การตัดสินใจทำได้ถูกต้องเสมอ ก็จะทำให้เรานั้นมีความเชื่อ มีความน่าเชื่อถือ จากคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน และทำให้เรานั้นสามารถควบคุมความคิดหรือจิตใจคนอื่นได้อีกด้วยนั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันอังคารกันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันอังคารจะเจอนั้น เป็นเรื่องราวของ ความไร้เหตุผล ซึ่งแท้จริงแล้ว เป็นเหตุผลที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจต่างหาก สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในวันนี้และเรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม ในความเป็นจริงแล้วเรื่องราวที่ยาวกว่าที่เราจะจำได้ หรือกว้างเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ มันอาจจะเป็นเรื่องราวแบบนั้น ที่ทำให้เรานั้นจะต้องมารับในสิ่งนี้ อย่างเช่นว่า เราถูกทำร้ายโดยคนคนหนึ่ง ซึ่งนั่นมันอาจจะมาจากการที่เราทำร้ายคน หรือสัตว์ หรือสิ่งของ สิ่งที่คนอื่นรัก เรื่องเหล่านี้แท้จริงแล้วมีความเชื่อมโยงกัน แต่เราไม่เข้าใจ และไม่เคยเห็นมันมาก่อนนั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันพุธกันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันพุธจะเจอนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความมั่งมีสีสุข แต่แน่นอน ปัญหาที่ตามมาหลังจากนั้น คือเราจะพยายามที่จะรักษาความมั่งมีของตัวเองนี้ไว้ ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องผิดหรืออะไร มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำจริงๆ เราจะต้องตระหนักรู้ก่อนว่าตอนนี้เรามีมาก ถ้าหากเราไม่ตระหนักรู้ มันจะกลายเป็นความโลภอยากได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่เมื่อตระหนักรู้ว่าตอนนี้เรามีสิ่งใดอยู่ เราจะต้องรักษาสิ่งนั้นไว้ให้คงที่ หรือ จะต้องพยายามทำให้มันเพิ่มขึ้น ตราบเท่าที่เวลาผ่านไป ความมั่งมีสีสุขของเรานี้มักจะลดลงอยู่เสมอ นั่นเป็นเรื่องธรรมดาในธรรมชาตินั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันพฤหัสกันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันพฤหัสจะเจอนั้นเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างยาก แน่นอนว่าความยากนั้นเป็นการทดสอบสิ่งที่เราถนัดที่สุด ว่าเราเก่งในเรื่องนั้นจริงหรือไม่ ถ้าหากว่าเราเก่งจริงเราก็จะผ่านเรื่องราวอันแสนยากเย็นในวันนี้ไปได้ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่เก่งนั้นเราจำเป็นจะต้องลับฝีมือ เพราะว่ามันเป็นความจริงที่ตอกหน้าเราว่า ในเรื่องที่คุณมั่นใจนั้น คุณยังไม่ได้ดีพอที่จะมั่นใจได้ขนาดนั้นนั่นเองต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันศุกร์กันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันศุกร์จะเจอนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความตกอกตกใจ ความตั้งหวังที่พังทลายลงมา เรื่องราวเหล่านี้นั้นมักจะมาโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ในเมื่อเรารู้ในเรื่องนี้แล้ว ความไม่ได้ตั้งตัวนั้นก็จะตกไปอยู่กับเรื่องอื่น อย่างเช่นเราได้รับคำพยากรณ์นี้มา แล้วเรานึกไปว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับเรื่องเหล่านี้แน่ๆ มันก็จะไปตกกับเรื่องอื่นแทน เพราะว่ามันก็จะสร้างความตกอกตกใจกับเราให้ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไปเตรียมตัวหลังจากที่สิ่งสิ่งนั้นมันเกิดไปแล้วจะดีกว่านะครับ และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ สิ่งที่คนเกิดวันเสาร์จะเจอนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพบปะเพื่อนฝูงคนรอบตัว เพราะฉะนั้นวันนี้เรียกได้ว่าเป็นทั้งหนทางที่ดีและเป็นโอกาสสำหรับเรานั่นเอง ถ้าหากเราได้ไปพบปะเจอเจอผู้คนอื่นแล้ว การแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะว่าคนเรามักจะจำในความรู้สึกแรกที่ได้เจอเจอกัน อย่างเช่นวันแรกเราเห็นคนคนหนึ่งว่าดี วันต่อมาเขาทำเรื่องที่ไม่มีเหตุผล หรือเกินกว่าจะเป็นความเข้าใจของเรานั้น เราก็จะยังรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีนะ มันต้องมีเหตุผลอะไรเกี่ยวกับเขาแน่ๆ และเราก็จะตัดสินใจอย่างมีเหตุผล มากขึ้น เพราะฉะนั้นใส่ใจกับสัมผัสแรกให้ดีๆ จะดีที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ทายกันวันต่อวันประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้นั้นค่อนข้างมีความซับซ้อน อยากให้ทุกๆคนค่อยๆฟังแล้วก็ค่อยๆตีความไปตามเรื่องราวของตัวเองที่เจอเจอนะครับ สิ่งที่สำคัญในการพยากรณ์วันต่อวันเนี่ยคือ ในทุกๆวันเนี่ย การพยากรณ์เนี่ยมันเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งว่า เรานั้นจะผ่าน เรื่องราวเหล่านี้ไปได้หรือเปล่า ถ้าหากเราตัดสินใจได้ถูกไปในตามสิ่งที่ควรทำในแต่ละวันตามที่เราพยากรณ์นั้น เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นในการที่จะพบเจอ เรื่องอุปสรรคหรือว่าเรื่องอื่นๆ ของเราต่อไป คือจริงๆแล้วอุปสรรคเนี่ยมันไม่ใช่ เป็นเรื่องปัญหาที่แท้จริงของเรา แต่สิ่งใดที่รู้สึกว่า มนุษย์เนี่ยรู้สึกยากในการกระทำนั้น เราจะมองว่ามันเป็นอุปสรรคเสมอ บททดสอบของเราก็เลยถูกมองว่าเป็นอุปสรรคแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับ ใคร มีความงงตรงไหน หรือว่ามีเรื่องจะเล่าอะไรในวันนี้ตามคำพยากรณ์ของเราเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ทั้งในทาง YouTube หรือทาง Facebook นะครับ มีช่องคอมเมนต์ไว้ให้อยู่แล้วเนาะ สุดท้ายวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ โดยทีมงานตาณฑวะก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ พร้อมทั้งกด Like กด Share กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์เอาไว้นะครับ จะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในทุกๆวันเนาะ สุดท้ายวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละครับ ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ